สวัสดีครับผม ตอนนี้อ่าอยู่ที่สนามแถวอ่าบิ๊กแอปเปิลครับผมก็วันนี้จะมาอ่าเตะฟุตซอลกันครับ แล้วก็ เขาก็เขาเรียกว่าอะไร เรามาจากทีมช่างศิลป์นะครับช่างศิลป์ขับครับผม นี่มีโลโก้อ่ารถอีแก่นะฮะผม ผมบอลสกิตติ่งครับดำเนินรายการก่อนเลย
อะไรอะไรของกูของกู
สวัสดีครับผม
อ่าบรรยากาศบรรยากาศ
อ่าวันนี้อ่าวันนี้อ่าเป็นวัน
อ่าเป็นนั้นว่าโอเคนะครับครับ
รวม ทีมเอาทางนี้ฮะทางนี้ครับ รวมทีมช่างศิลป์นะครับผม อ่า วันนี้ครับผม เป็นแมตช์แรกนะฮะที่เรา
ยัดหน้าแข้งอยู่นะโก้
มาคู่มากเลยครับทีมดอกเจ้าได้ไปทีมแจ้งแจ้งไปรับแจ้งแจ้งไปเตะส่งส่งไปที่ที่ส่งไปรับแจ้งเข้าไปหนึ่งประตูครับผมตอนนี้นะครับ อ่า
โอ้น้องจอกทีม
น้องจอกทีมนะครับผม กับช่างศิลป์ขับนะครับ
ห้าศูนย์
ไม่น่าเชื่อนะครับเตะไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงห้าศูนย์นะครับผม น้องจอกศูนย์นะครับช่างศิลป์ห้า ใช่ปะวะ
ไม่ได้
น้องจอกห้าครับช่างศิลป์ศูนย์ครับ
อะไรอ่ะไหนสกอร์นี่คือสกอร์จริงๆเหรอ ขาสั้นยังซอยไวไว้
โอ้โห ปิดมา ต่อไปเป็นโชว์การดอกบอลหน่อยครับ
มึงซอยด้วยซอย เริ่มเหนื่อย
เหนื่อยเกิน
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
บรรดากองเชียร์นะครับ
ตอนนี้นะครับ ฝ่ายน้องจอกนะครับผมห้าประตูนะครับสำหรับช่างศิลป์นะครับหนึ่งประตูครับผม
โอ้โห
ดีใจด้วยครับลูกแรกครับเมื่อกี้นี้ครับ
มีกองเชียร์มาด้วยนะครับเนี่ย
อันนี้ก็ไปเชียร์เขาด้วย พี่บอลมีครึ่งหนึ่งอ่ะ
ตลอดตอดอ่ะ
ไม่เพราะมันเตี้ยไง มีครึ่ง
ชนะ
กามากูก็ดี
ตีน
ครับทรมานที่สุดในชีวิตเลยครับ กินเหล้าง่ายกว่ามั้ง
ฮะ
มึงว่ากินเหล้าง่ายกว่าปะ
ง่ายกว่า
<laughs> ผมว่างั้นแหละ
อะไรเนี่ยถ่ายรูปนิ่งหรืออะไรนะ
ไม่รู้แม่ง
วิดีโอ
อ่าสัตว์เลย สิบห้าสามเลยเหรอ
อันนี้
อย่าดมไหมครับ
ผมเพิ่งออก
ปิดครับปิด
ฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้น
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเขาเตะอ่ะ
นำกองเชียร์ด้วยนะ
เคยมี เมื่อมีเธอคงจะแสนดีอยู่ตรงนี
อ่ะสวัสดีครับผมผมบอลช่างศิลป์ครับตอนนี้ผมจะอ่า
้ No มากกว่านั้นยิ่งมีกันและกันมาแค่ไหน